สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกับช่องของเราอีกแล้วนะครับ ช่องบ้านสวนแสนดีโฮมสเตย์นะครับ หรือในนามเพจน้ำหมักคุณภาพจากปลาทะเลนะครับ วันนี้ก็เกริ่นนำด้วยการถ่ายรูปดอกไม้มาให้ เพื่อนๆในช่องได้ดูกันนะครับ เป็นดอกไม้ โป๊ยเซียนที่เลี้ยงไว้ข้างๆบ้านนะครับ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง การใช้ น้ำหมักนะครับ แต่ละสูตร ที่เราแนะนำให้ผสมกันนะครับ ว่าอัตราที่เหมาะสมเนี่ย มันเท่าไหร่นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อน แต่ว่าเราก็ได้ทำการ แจ้งนะครับ ปริมาณการใช้ที่ ที่ที่เหมาะสมที่ควรจะทำนะครับ เป็นเบื้องต้นให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ แต่ว่า หลายๆท่านก็ ใช้ตามที่เราแนะนำนะครับ บางท่านก็ใช้เกินปริมาณที่เราแนะนำนะครับ จากปกติแล้วนะครับ เราแนะนำให้ลูกค้าใช้ อย่างละหนึ่งฝานะครับ อันนี้ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง อย่างละหนึ่งฝาก็คือ สมมติว่าเราจะบำรุงต้นบำรุง ความให้ความสมบูรณ์กับต้นไม้เนี่ย เราแนะนำให้ใช้สูตรหนึ่งน้ำหมักปลาหนึ่งฝานะครับ สูตรสองไคโตซานพืชหนึ่งฝา นะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ อย่างละหนึ่งฝาต่อน้ำยี่สิบลิตร หรือว่าอย่างละยี่สิบซีซีนะครับ เพราะว่าฝาตัวนี้เนี่ยเท่ากับยี่สิบซีซีพอดีเป๊ะเลยนะครับ อันนี้เป็นที่รู้กันแล้วก็เราก็ได้แนะนำไปในโบชัวของเรานะครับ ทีนี้ก็มี จะบอกว่าเป็นปัญหาก็ไม่ใช่นะครับ มีหลายท่านสอบถามมาเหมือนกันว่า เอ๊ะ ผมเอาไปใช้ปริมาณมากกว่านี้ ใช้ปริมาณ เยอะมากกว่านี้ แต่ก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรนี่ ก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับ ทำไมคุณแนะนำน้อยจัง อะไรแบบเนี้ย เขาบางท่านใช้ปริมาณ น้ำหมักหนึ่งฝานะครับ ไคโตซานหนึ่งฝา ธาตุรองหนึ่งฝา นะครับ ผสมกัน ต่อน้ำยี่สิบลิตร พ่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ใช้ได้ดีเหมือนกัน ใช้ได้ดีด้วยนะครับ วันนี้เราก็เลยทำคลิปแนะนำ ว่าควรจะใช้ลักษณะแบบไหนนะครับ ให้ได้ผลดีที่สุดนะครับ อันดับแรกที่เราแนะนำก็คือใช้ น้ำหมักหนึ่งฝาเนี่ยนะครับ ตัวนี้น้ำ ประมาณ สิบแปด ลิตรนะครับ เทไป เนี่ยนะครับหนึ่งฝานะครับ ไคโตซาน หนึ่งฝานะครับ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร อันนี้ เป็นอัตราปกติ ที่เราแนะนำนะครับ แล้วเราก็คนนะครับ สมมุตินะครับ มันนี้เป็นตัวอย่าง สมมุติ นะครับ น้ำที่ได้ตัวนี้ คือเป็นน้ำที่มีแร่ธาตุผสมอยู่ในนี้แล้วเนี่ย ตามที่เราบอกเนี่ยไอ้ตัวนี้เราสามารถที่จะ ไปใช้ในการพ่นนะครับพ่นทางใบนะครับ ไปการพ่นทางใบนะครับหรือว่าจะผสมน้ำ แบบนี้ลดทางดินนะครับ อันนี้เป็นอัตราที่เราแนะนำนะครับ แล้วก็ได้ผลค่อนข้างจะดีนะครับแต่ก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ ลูกค้าหลายท่านเลยบอกว่า ผมใช้อย่างละสองฝานะครับ สูตรหนึ่งสองฝาสูตรสองสองฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่ได้ผลดีมากๆเลยนะครับ ก็อันนี้สืบเนื่องมาจากที่เรา เคยมีปัญหาหรือว่ามีมีมีข้อที่ลูกค้าท้วงติงมาอาจจะเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับที่ลูกค้าแจ้งมาว่าใช้เกินปริมาณแล้วทำให้ใบไหม้นะครับขอบใบไหม้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปว่าใบไหม้เป็นยังไงนะครับ ออ พอใช้เกินปริมาณแล้วทำให้ ตัวต้นไม้เนี่ยใบไหม้นะครับ บางท่านใช้เกินอย่างละใช้ใช้อย่างละสองฝาเนี่ยทำให้ใบไหม้เราก็เลยแนะนำให้ลูกค้าใช้ถ้าสมมุติว่าลูกค้าจะต้องการใช้ปริมาณมากกว่านี้เนี่ยให้เราเริ่มจากการที่ใช้อย่างละหนึ่งฝาก่อนนะครับถ้าหนึ่งฝาผลกระทบต้นไม้ไม่เป็นไร เราก็สามารถที่จะลองขยับไปซิว่าเป็นอย่างละสองฝาต้นไม้เขาจะ เป็นอะไรไหมนะครับ ถ้าใช้อย่างละสองฝาไม่เป็นไรเราสามารถใช้ได้อย่างละสองฝาพ่นยาวเลยนะครับเพราะว่าการที่เราใช้ในปริมาณมากเนี่ยถ้าเราดูว่าต้นทุนมันไม่ได้สูง ไม่ไม่ไม่ได้กินต้นทุนเรามากเนี่ยใช้อย่างละสองฝาเนี่ยจะได้ผลดีมากนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่เราที่ลูกค้าแจ้งมาตลอดเลยว่าใช้ใช้ปริมาณประมาณนี้อย่างละสองฝาเนี่ยพ่นเนี่ย กรณีที่ลูกค้าท่านที่เขาไม่ได้ไม่ไม่ได้มีผลอะไรนะครับโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนเนี่ยเราสามารถใช้เกินปริมาณที่เราแนะนำได้นะครับแต่ว่าให้เราลองดูก่อนลองพ่นดูก่อนนะครับถ้าเราใช้อย่างละสองฝาได้เนี่ย จะดีมากพ่นไปพืชจะรับได้เร็วโดยเฉพาะอย่างพวก มันสำปะหลังข้าวโพดหรือว่าทุเรียนต่างๆนะครับ ใช้ในปริมาณอย่างละสองฝาเนี่ยจะใช้ได้ผลดีมาก แต่เราต้องเทสก่อนว่าใช้อย่างละหนึ่งฝาเนี่ยไม่เป็นไรนะลองขยับเป็นอย่างละสองฝาเนี่ย ก็ถ้าถ้ามันใช้ได้ใช้ได้ไม่มีผลอะไรกับต้นพืชก็สามารถใช้ในปริมาณอย่างละสองฝาได้นะครับ แต่ที่เราแนะนำอย่างละหนึ่งฝาคือกันไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเราใช้เกินปริมาณแล้วมีปัญหาเนี่ย ก็ มันมันเป็นปัญหาที่เราแก้ให้ลูกค้าไม่ได้เพราะว่ามันเสียหายไปแล้วนะครับ แต่ว่าที่เราแนะนำโดยทั่วๆไปคือถ้าเป็นในการลดทางดินอย่างเดียวนะครับ เราสามารถใช้สูตรหนึ่ง สองฝา สูตรสอง สองฝาเนี่ยผสมน้ำลงไปเทในนี้นะครับ ตัวนี้ ยี่สิบ ลิตรเนี่ย สามารถเทลงไปอย่างละสองฝาแล้วก็ลดแค่เฉพาะทางดิน ตัวนี้ก็ พืชเขาจะดูดทางดินได้ค่อนข้างจะเร็วมากนะครับ แต่ว่าที่เราแนะนำมาก่อนหน้านี้คืออย่างละสองฝาเนี่ยห้ามพ่นทางใบนะครับ ห้ามพ่นทางใบคือเป็นการแนะนำครอบคลุมกับเพื่อนๆทั่วไป เพราะว่าถ้าเป็นพืชที่เป็นใบอ่อนนะครับ อย่างพวกต้นกะเพราโหระพาพวกนี้เนี่ย ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนถ้าเราพ่นอย่างละสองฝาเนี่ยมันอาจจะทำให้ใบมันไหม้ได้นะครับ แต่ถ้าช่วงหน้าฝนเนี่ยก็ก็ยังต้องทดลองอยู่ดี แต่ว่าทั่วไปถ้าอย่างพวกกะเพราหรือโหระพาพวกนี้แนะนำอย่างละฝาดีกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นพวกผลไม้ ทุเรียนลำไย หรือว่าพืชชนิดอื่นๆที่เป็นผลไม้เนี่ยใบเขาจะแข็งแรงเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้อย่างละสองฝาได้ แต่เหมือนอย่างที่บอกนะครับว่าเราลองเทสดูก่อน ถ้าใช้อย่างละสองฝาลองพ่นดูสักต้นหรือสักส่วนหนึ่ง ถ้าไม่เป็นไรเนี่ย ถ้าคิดว่าราคาตัวน้ำหมักมันก็ไม่ได้สูงมากอะไร เราก็ใช้อย่างละสองฝาได้ พวกนี้จะสะสมอาหารแล้วก็เร่งการเจริญเติบโตได้ค่อนข้างจะดีมากนะครับ อันนี้เป็น เป็นเรื่องที่เรามาคุยกันในวันนี้นะครับ ว่าอัตราการใช้ที่เหมาะสมเนี่ย มันอยู่มันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่แต่ถ้าเรายังไม่เคยใช้หรือว่าเป็นลูกค้าใหม่ก็ควรที่จะใช้ในระดับปกตินะครับ ที่เราแนะนำคืออย่างละ ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือว่าอย่างละ หนึ่ง ฝาต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรไปก่อนนะครับถ้าเราต้องการที่จะเร่งหรือว่าเอ๊ะลองใช้ในปริมาณมากกว่านี้สิ เพราะว่าเท่าที่ผมเก็บข้อมูลมาหรือลูกค้าหลายท่านแจ้งมาคือ ถ้าใช้อย่างละสองฝาเนี่ยจะได้ผลดีมาก แล้วก็บางท่านผสมปุ๋ยเกล็ดไปด้วยนะครับ ผสมปุ๋ยเกล็ดไปด้วยก็ใช้ได้ผลดีมากเร็วด้วยนะครับ สะสมอาหารเนี่ยดีมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องลองเทสดูก่อนเหมือนที่แนะนำไปนะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดที่มีข้อซักถามก็สามารถซักถามมาทางช่องได้นะครับ แล้วก็ถ้าถูกใจคลิปยังไงก็กดไลค์กดแชร์ หรือว่ากดติดตามให้ด้วยนะครับ สามารถกดติดตามเราทางช่องบ้านสวนแสนดีโฮมสเตย์แล้วก็เพจน้ำหมักคุณภาพจากปลาทะเลนะครับ วันนี้มีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ